สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG ดอท คอม วันนี้เราจะมารีวิวมือถือจาก OnePlus นะครับ ก็คือ OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ หรือ ซี อี เนี่ยย่อมาจาก Core Edition นั่นเอง Core Edition ของมันนั้นจะเป็นอย่างไร สเปคของมันจะมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงจาก OnePlus Nord ตัว Original แค่ไหนมารับชมกันเลยครับ
และนี่แหละครับคืออุปกรณ์ของ OnePlus Nord ซี อี ทั้งหมดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เข็มจิ้มซิม สอง เคส สาม คู่มือ แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ อันนี้เป็นข้อความจากทีม OnePlus ตัวเครื่องสายชาร์จนะครับกำลังสูงสุด สามสิบ วัตต์ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จครับ
เริ่มต้นกับขนาดหน้าจอของ OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ ก็มันจะมาพร้อมกับขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus แล้วก็มี notch อยู่ข้างบนเบาๆ พร้อมกับปุ่มข้างล่างนะครับ เป็นปุ่ม Control ของ Android นั่นเองครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงมาให้ แล้วก็มีช่องใส่ซิมการ์ดมาให้ โดยช่องใส่ซิมการ์ดจะเป็นแบบนาโนซิมสองช่องอย่างที่คุณได้เห็นอยู่นี้ครับ จากนั้นเวลาเราใส่ซิมก็คือใส่เข้าไปในช่องเหมือนเดิม แม้ว่าตัวเครื่องนั้นก็จะมีความบางมาก แต่ก็ยังคงมีฟีเจอร์ลูกเล่นอยู่เยอะ ฝั่งนี้ก็จะมีปุ่ม power นะครับสำหรับเปิดปิดตัวเครื่อง ส่วน capture ก็คือปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มลดเสียงนะครับ พร้อมกัน นอกจากนี้ส่วนด้านบนจะมีไมโครโฟนมาให้อีกหนึ่งตัว ส่วนด้านล่างจะมีช่องเสียบหูฟัง มีลำโพงนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไมโครโฟน พร้อมกับ ยู เอส บี Type C มาให้ และด้านหลังนะครับ ออกแบบได้ค่อนข้างเนียนมือใช้ได้เลย แต่ว่าส่วนนี้มันจะเป็นผิวด้านนะครับ แล้วก็จะมีกล้องติดตั้งมาให้ทั้งหมด สาม ตัว โดยภาพรวมแล้วน้ำหนักของเครื่องถือว่าเบากว่า OnePlus Nord แล้วก็มีลักษณะรูปร่างที่เรียกได้ว่าสมส่วนกว่าค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการแสดงผลระบบเสียงแล้วก็ภาพของมันนั้นจะเป็นอย่างไรกับหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ของทาง OnePlus ที่เรียกว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความสดใสของสีครับมาดูในเรื่องของฟีเจอร์กันต่อเลยครับ ฟีเจอร์ของ OnePlus Nord CE ห้า จี ก็จะมาพร้อมกับ Oxygen โอ เอส นะครับ แล้วก็สามารถปลดล็อกด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอ แล้วก็สแกนใบหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกเล่นของทาง OnePlus ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาเน้นความเพียวนะครับ ก็จะไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรมากมายนักนะครับ ก็จะมีโหมด Fantastic ของเกมมาให้ มีเครื่องคิดเลขนะครับ มาให้ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ของ Community แล้วก็การย้ายข้อมูลนะครับของมือถือ OnePlus มาให้เหมือนเดิม แต่ที่เหลือนั้นคุณอาจจะต้องโหลดเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องอัดเสียง แล้วก็แกลเลอรี่รวมถึงระบบจัดการไฟล์ แล้วก็โน้ตเนี่ยมันก็จะมีมาให้ทั้งหมดเลย นอกจากนี้ในส่วนของหน้า Setting นะครับ มันจะมีการจัดระเบียบให้ดูดีมากขึ้นนะครับ กับในส่วนของระบบการเชื่อมต่อ การแสดงผลของหน้าจอแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกแท็บสถานะว่าจะให้แสดงแบบไหน แล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนตัวปุ่มควบคุมได้จากตรงนี้ครับ ปุ่มและท่าทาง แล้วก็แท็บท่าทาง สามารถเปลี่ยนเป็นแบบ gesture การปัดได้ หรือจะเป็นแบบปุ่มปกติก็ได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ในส่วนของตัวที่เป็นปุ่ม power เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของ patch update ก็ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่สามารถอัปเดตได้นะครับ ตั้งแต่แพทช์ความปลอดภัย สาม ปี แล้วก็อัปเดตรุ่นได้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าโดยภาพรวมถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่เรียกว่าอ่ะถ้ามองถึงในภาพรวมมันก็น่าใช้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะใช้งานในรูปแบบของ สอง หน้าจอนั้น คือต้องกดตรงนี้ค้างไว้นะครับ ชื่อแอป แล้วก็กดแบ่งหน้าจอ แล้วก็เลือกโปรแกรมที่คุณจะใช้ครับ เช่น YouTube เนี้ย มันก็สามารถที่จะแบ่งได้ ในภาพรวมนะครับ ถือว่า โอ เอส ของมันค่อนข้างคลีนเช่นเคยครับ
สำหรับส่วนของกล้องในตัว OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมดด้านหลัง สาม ตัว ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ละลายหลังหรือ Depth Sensor มาให้นะครับ ส่วนด้านหน้านั้นก็จะมีอีกหนึ่งกล้องนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ ส่วนเมนูของกล้องนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ คุณสามารถที่จะปัดขึ้นมาแล้วก็จิ้มเลือกได้เลยก็จะมีโหมดบุคคล มีโหมดหน่วงเวลา โหมดโปรนะครับที่เป็นโหมดภาพนิ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายเป็น raw file ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงการถ่าย slow motion ทิวทัศน์กลางคืน และอื่นๆอีกมากมายที่เรียกว่าค่อนข้างจะครบถ้วนเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการซูมดีกว่า การซูมนั้นก็จะทำได้ทั้งเลนส์มุมกว้าง หนึ่งเท่า สองเท่า แล้วก็ยังสามารถที่จะซูมได้สุดๆนะครับ ถึง สิบ เท่าเช่นเดียวกับวิดีโอนะครับ วิดีโอนั้นก็มีระบบของการถ่ายแบบกันสั่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรองรับการถ่ายสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็จะสามารถซูมได้สูงสุดถึง สิบ เท่าเช่นเดียวกันครับ สำหรับเรื่องของกล้องหน้าในตัว OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดบุคคลที่ยังสามารถละลายหลังได้ต่อให้เราใส่หน้ากากหรือไม่ใส่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดกลางคืนหรือโหมดอื่นๆเนี่ยมันก็จะผลักไปทางกล้องหลังทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าโหมดของมันก็มีพอใช้และยังสามารถที่จะปรับ Beauty ได้หมด สาม ระดับได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนภาพนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
ในเรื่องของภาพนิ่งนะครับ อย่างที่คุณได้เห็นก็คือในเรื่องของการซูมต่างๆนั้นก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเลนส์ของมันนั้นค่อนข้างที่จะให้มาครบนะครับ มีทั้งมุมกว้างเลนส์ปกติที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับ เนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติเป็นระยะ สิบ เท่าเนี่ยอาจจะเสียรายละเอียดเล็กน้อย แต่ว่าภาพที่ออกมานั้นนะถ้าสมมติถ่ายท้องฟ้าที่สดใสก็คือสดใสเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีโหมดกลางคืนนะครับ ช่วยทำให้ถ่ายภาพกลางคืนออกมาได้ค่อนข้างสีสันจัดจ้านเลยนะครับ แล้วก็การเก็บรายละเอียดของภาพนั้นค่อนข้างดี กับความละเอียดของกล้องอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายภาพระยะใกล้ๆได้เช่นเคยนะครับ แล้วก็ยังมีกล้องหน้าความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ที่เก็บรายละเอียดได้ดีทั้งภาพกลางวันและกลางคืนได้ด้วยครับ
สำหรับวิดีโอนะครับของ OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ ก็ถ้าเป็นรูปแบบของ สามสิบ frame rate เนี่ยสามารถที่จะซูมได้นะครับ แต่ว่า หกสิบ นั้นจะถูกบังคับให้ใช้แค่เลนส์มุมปกติเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เป็นระยะ ultra wide นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะผลักไปที่ระยะปกตินะครับ นี่คือระยะปกติครับ แล้วก็เป็น tele นะครับ แล้วยังสามารถที่จะซูมได้สุดๆถึง สิบ เท่าด้วยกันครับ
ส่วนระบบกันสั่นนะครับของตัว OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ ตอนนี้เราจะให้คุณเทียบกับระบบปิดนะครับ แล้วก็เปิดนั่นเองครับ ซึ่งสังเกตว่าระหว่างเปิดกับปิดนั้นภาพจะ crop เข้ามาประมาณนึง แต่ว่าความนิ่งนั้นถือว่าค่อนข้างมาก นอกจากนี้ยังสามารถที่จะถ่ายแบบ Time Lapse แล้วก็ Slow Motion ได้เช่นเคยนะครับ แล้วเรามาดูภาพของการถ่ายวิดีโอเวลากลางคืนกันดีกว่า เวลากลางคืนออกมา อันนี้คือเลนส์มุมกว้างนะครับ ก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี แต่ไม่แนะนำให้เปิดระบบกันสั่นในเวลากลางคืน เพราะว่าแสงนั้นจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ อย่างไรก็ตามการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างเช่นการถ่ายภาพอาหารอะไรเงี้ย ยังคงโอเค แต่ว่าก็อยากให้มีฟังก์ชันแบบซูม smooth มาให้สักหน่อยหนึ่งก็น่าจะดีครับ
อันนี้เป็นการทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ ก็เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง OnePlus นะครับ ก็ตอนนี้เดินไปถ่ายไปก็ถือว่าภาพออกมานั้นก็ให้ความคมชัดที่สุดดีใช้ได้ครับ
สำหรับวิดีโอนะครับ กล้องหน้าของทาง OnePlus Nord ซี อี ในส่วนของภาพกลางคืนนะครับ ก็อย่างที่คุณได้เห็นนะครับ มันก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้ แล้วก็ยังรองรับในการถ่ายแบบ หกสิบ frame rate ได้ด้วย แต่ว่าที่เราถ่ายอยู่นี่คือ สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนข้างหลังที่คุณเห็นนั้นอาจจะมองว่ามันค่อนข้างมี noise อยู่บ้างนะครับ แต่มันก็ถามว่าดีไหม มันก็ยังโอเคอยู่ครับ
ในเรื่องของสเปคก็มีการเปลี่ยนขุมพลังมาใช้ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ ตัวที่ได้รับมาคือ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ แล้วก็รองรับ ห้าจี ทั้งแบบ เอส เอ และ เอ็น เอส เอ เช่นเดียวกัน
คะแนนประสิทธิภาพจาก AnTuTu นะครับทำได้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คะแนนครับ ส่วนคะแนน Single Core ในตัวของ Geekbench ไฟว์ นะครับทำได้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเก้า คะแนน และ Multi Core ทำได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน ในภาพรวมถือว่าคะแนนค่อนข้างสูง แล้วก็ มีประสิทธิภาพที่ดี แต่ถ้าถามว่าเทียบกับคู่แข่งของมันก็เรียกได้ว่ามันอยู่ในระดับ mid range นะครับ มันเป็น mid range มันไม่ได้เป็น high end นะครับ มันก็อาจจะมีการตอบสนองในการเล่นเกมที่แตกต่างกัน เช่นตัวอย่างของเกมที่จะเล่นให้ดูต่อไปนี้ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมมันก็จะมีโหมดเกมโปรนะครับมาให้ ก็คือเราสามารถที่จะ ป้องกันการทัชแล้วก็ในโหมดของการปิดกั้นในการแจ้งเตือนนะครับ มันก็จะมีให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความแตกต่างของโหมดธรรมดาและโหมดโปร แล้วนอกจากนี้ในตัวนี้ยังสามารถที่จะรายงานอุณหภูมิแล้วก็ปริมาณแบตเตอรี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราออกจากโหมดโปร มันก็จะสามารถควบคุมส่วนที่เหลือได้นั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันกับเกมนี้ครับว่า Asphalt เก้า Legend นั้นจะเล่นได้ดีขนาดไหน แต่ว่าที่จริงผมจะเล่นมีสองเกมก็คือเกม Genshin Impact แล้วก็ Cookie Run มาให้ด้วยครับ เอาละครับในการทดลองเล่นเกมของเรานะครับกับเกม Asphalt เก้า Legend นะครับ ซึ่งภาพออกมานั้นผมถือว่าค่อนข้างสวยดีใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มันเป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าภาพออกมาผมถือว่าค่อนข้างสวยงามใช้ได้เลยเดียวครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังสำหรับคนที่นำมือถือรุ่นนี้มาเล่นเกม แต่ว่า ถ้าเป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ผมก็ถือว่า ยกระดับจากมือถือรุ่นเดิมได้ดีพอสมควรในการเล่นเกมครับ เพราะว่าของเดิมนั้นเป็น เจ็ดหกแปด ครับ ดังนั้นก็ถือว่าไว้ใจได้เกี่ยวกับศักยภาพในการเล่นเกมของมือถืออย่าง OnePlus Nord CE ห้า จี ตัวนี้ครับ แล้วเกมที่เหลือที่เราบอกไว้นะครับ ทั้ง ตัวเกม Genshin Impact แล้วก็ตัวของ Cookie Run จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
เกมต่อมานะครับก็คือเกม Genshin Impact นั่นเองครับ ผมได้ทดลองเล่นแล้วก็พบว่า เอ้ย ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ ไม่มีการกระตุกมากมายนักนะครับ ก็ยังคงให้การตอบสนองที่ค่อนข้างรวดเร็วอยู่ อย่างไรก็ตามถ้าเทียบอีกเกมหนึ่งก็คือ Cookie Run นั้นถือว่าเป็นเกมที่เป็นการทดสอบว่า เอ้ย เวลาเล่นอยู่นานๆแล้วมันจะค้างหรือไม่นะครับ พบว่าเครื่องนั้นตอบสนองได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไม่มีอาการค้างแต่อย่างใดครับ
ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ มือถือรุ่นนี้ก็รองรับจนถึง Wi-Fi เอ สี่ แต่ว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับ ห้าจี ได้ โดยตอนนี้เราได้ใส่ซิมเป็นของ True Move H นะครับ เราก็จะมาทดสอบ speed กันนะครับ ถึงแม้ว่าความเร็วอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนัก แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ก็คือการดาวน์โหลดที่ค่อนข้างรวดเร็วมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าค่า ping แล้วก็ค่า Just อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี แต่ว่ามันจะบอกว่าเป็น ห้าจี แบบ เอ็น เอส เอ นั่นเองครับ ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งที่เราจะ test กันก็คือเรื่องของ Speed Test นะครับ แต่ระหว่างที่เรากำลังกดเข้า Speed Test นั้นนะครับ ผมก็มีเรื่องเกี่ยวกับภาพ จี พี เอส ที่คุณจะได้รับชมอยู่นี้นะครับว่า มันค่อนข้างทำงานได้ดีในการใช้นำทางนะครับ ก็เรียกว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่สามารถใช้นำทางได้ลงตัวมากๆเลยครับ เอาละตอนนี้เรามา test speed จากโปรแกรมชื่อว่า Speed Test กันนะครับ ซึ่งผมก็ฟันธงว่ามันก็ได้ความเร็วไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกวงเล็บมั้ง เพราะว่าเท่าที่ดูจากความเร็วที่ได้นะครับ ก็สูงกว่าตัวของ Enper เมื่อกี้พอสมควรนะครับ ก็ทำได้ประมาณ สี่ร้อย เกือบ น่าจะ สี่ร้อยห้าสิบนะถ้าจะจบนะครับ ก็ทำได้ใกล้เคียง แล้วก็การอัปโหลดนั้นก็ยังคงเป็นแบบ สี่จี อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยความเร็วก็อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนัก แต่ว่าค่า ping และค่า Just แล้วก็ค่า Loss นั้นผมฟันธงว่ายังไงก็น้อยกว่า สี่จี นั่นแหละครับ คือเทคโนโลยี ห้าจี ที่เหนือกว่าครับ ส่วนในการใช้งานจริงเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ เราจะให้ดูกันก่อนที่จะเห็นค่าของการทดสอบ พี ซี Mark นะครับ ก็ผมได้ใช้งานเจ้ามือถือ OnePlus Nord CE นั้นมาแทบจะทั้งวันนะครับ ก็มี จี พี เอส มีกล้อง มีเล่นเกม มีเว็บเบราว์เซอร์ โซเชียลนิดหน่อย แต่วันนี้เราจะเน้นเล่นเกมแล้วก็นำทางเยอะนะครับ แบตเตอรี่ณเวลานี้ก็คือ สี่ทุ่มยี่สิบห้า เหลืออยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเหลือให้ใช้ได้ถึงตีสามวันนี้นะครับ เราสามารถที่จะดูว่าระบบของเครื่องนั้นมีการจัดการอะไรบ้าง ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นแบบเพียวนะครับ ก็คือจะมีระบบประหยัดพลังงานมาให้ แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพเกี่ยวกับแบตเตอรี่โดยการจัดการแอปพลิเคชันนั่นเองครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็มีเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูว่า พี ซี Mark ทำได้เท่าไหร่ครับสำหรับการทดสอบ พี ซี Mark ด้วย OnePlus Nord นะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ สิบห้า ชั่วโมงพอดีครับ ถือว่าดีกว่ารุ่นตัว OnePlus Nord ตัว Original พอสมควรครับ ส่วนที่ชาร์จนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ พูดเลยว่ามันจะให้กำลังสุดๆนะครับ อยู่ที่ สามสิบ วัตต์ครับ สำหรับหน้าตาของเทคโนโลยี Fast Charge ของตัว OnePlus Nord CE นะครับ ก็จะบอกแบบนี้ครับว่า มันจะใช้เวลาชาร์จไฟให้เต็มเนี่ยประมาณ สามสิบสี่ นาทีนะครับ แต่ว่าต้องใช้ที่ชาร์จของมัน ดังนั้นเนี่ยตัวของ Warp Charge นะครับ ก็ถือว่ายังคงมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างเร็วเหมือนเดิมครับ สรุปกันสั้นๆนะครับสำหรับมือถือ OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ ก็เป็นอีกมือถือรุ่นหนึ่งที่มีบอดี้ที่เรียกว่าสวยงามแล้วก็บางเฉียบ พร้อมกับพอร์ตที่เรียกได้ว่ามีให้ครบแถม ตอนนี้ผมใส่เคสอยู่เคสก็มีดีดีไซน์ที่สวยงามใช้ได้นะครับ กับหน้าจอที่เป็นแบบฉบับของทาง OnePlus และก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะสแกนแล้วก็ใช้งานได้ง่าย อาจจะไม่ได้มีระบบเรื่องของการกันน้ำเหมือนคู่แข่งเขา แต่ว่าในเรื่องของความเพียวนั้นก็ถือว่าไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันมากสักเท่าไหร่ครับ กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่นท็อปนะครับ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมถือว่าค่อนข้าง make sense คู่แข่งไม่ต้องพูดถึงอะไรครับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้า จี นั่นแหละคือโดนก่อนเพื่อนเลย แต่ว่าตัวของ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้า จี นั้นก็ต้องพูดเลยว่ามันมีเรื่องของการกันน้ำเกิดขึ้นนั่นเองก็แน่นอนว่าคุณก็ต้องไปเลือกกันเอง เพราะว่าสเปคมันเท่ากันเลยนะฮะ แต่ว่า ถ้าคุณชอบความลื่นไหลเล่นเกมแล้วก็ มีการตอบสนองที่ response ที่ดี แล้วก็การถ่ายภาพสีสันผมถือว่าโอเค แล้วก็มี Portrait Mode ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเด็ด OnePlus Nord CE ห้า จี เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้นะครับ